เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ยิงบอทบอกว่าโหด เรื่องราวของการเอาชีวิตรอดของผมจะเป็นยังไงต่อไป ผมจะสามารถฆ่าบอทได้หรือเปล่า หรือว่าผมจะโดนบอทฆ่าซะก่อน เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไป ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็งั้นเราไปรับชมกันเลย ไปกัน เริ่มเกมมาผมก็ตังหงิดใจหน่อยๆละเพราะผู้เล่นในแมตช์นี้ไม่ใช่บอทเลยแต่เป็นคน ดูท่าแล้วน่าจะมีแต่คนเก่งๆซะด้วยแฮะไอเราก็นึกว่าจะได้ขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดได้อย่างสบายๆแต่ดูท่าแล้วไอเราคงเป็นได้แค่ ราชาไก่ใต้กลางอากาศก่อนได้ก้าวเท้าเหยียบพื้นพระสุธาเลยแง่ๆขึ้นเครื่องบินด้วยลำสีชมพูเหมือนเดิม พร้อมด้วยสัญลักษณ์ของวง บี ที เอส ซิซอดีอาร์ดีอาร์ดีซิซอดีไอดอลไอดอลวิตบับเตชาดาชาดาอิโซกิบอเดเคพอได้จุดหมายก็พร้อมโดด แต่พอลงแล้วไอ้เราก็เสือกสงสัยอีก ว่าไอ้ที่ตูเหยียบนี่มันเป็นไปได้ยังไง เพราะไอ้ที่เรากำลังเหยียบอยู่นี่ไม่ใช่อย่างอื่นอย่างใด แต่มันคือกระดาษโต้คลื่นนี่มันหนักกว่าไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์ผมใน part ที่แล้วอีก เมื่อเราก้าวเท้าเหยียบพื้นดินแล้วเราก็ต้องฟาร์มให้เกลี้ยงเพื่อให้เข้ากับสโลแกนที่ว่า พี่ไม่โหดแต่พี่รวย ผมใช้เวลาฟาร์มของอยู่นานมาก จนผมก็ลืมไปว่าผมเองก็เป็นคนของตระกูลฮิวงะ มันจึงทำให้ผมใช้เนตรสีขาวในการตรวจสอบค้นหาที่อยู่ของศัตรูในระยะ ห้าสิบ เมตรได้ และเป็นเพราะเนตรสีขาว มันจึงทำให้ผมได้เจอกับศัตรูเข้า และดูท่าแล้วเหมือนว่าศัตรูก็ยังไม่รู้ตัว ผมก็เลยคิดแผนการลอบสังหารศัตรู ในขณะที่ศัตรูกำลังเคลื่อนย้ายนั้น ผมก็ได้รีบวิ่งเข้าไปให้ใกล้ศัตรูได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็รีบจับปืนชาร์จขึ้นมาทันที เลยดูเหมือนว่าแผนการของผมจะสำเร็จด้วยฮะ เพราะศัตรูยังไม่รู้เลย ทั้งที่ผมวิ่งเข้ามาใกล้ขนาดนี้ เมื่อเข้าใกล้ศัตรูได้แล้ว ผมไม่รอช้ารีบจัดการสังหารศัตรูในทันที แล้วก็ได้เก็บเศษซากที่เหลือของศัตรูมาเป็นของผม และเมื่อผมสังหารศัตรูเสร็จแล้ว ผมก็มีตังค์พอที่จะช้อปปิ้งเพิ่มความโหดให้กับตัวเอง พอซื้อของเสร็จเท่านั้นแหละ ก็มาเจอของที่เพิ่งซื้อไป ผมนี่กรี๊ดเลย ในระหว่างที่ผมกำลังหัวเสียนั้นศัตรูก็ได้เข้ามาหลอยหลังผม ซึ่งการหลอยหลังผมมันเป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้ แต่ก็ยังดีที่ไว้ตัวทัน แล้วผมก็เจอไอ้ตัวต้นเหตุแล้ว บอกได้เลยว่าปล่อยไว้ไม่ได้ ดูเหมือนจะอยู่พื้นที่โล่งด้วยแฮะ นี่แหละเป็นโอกาสดีที่เราจะซัดศัตรูให้ร่วง ผู้เล่นคนนี้ดูเหมือนจะพยายามวิ่งอ้อมมายิงผมอย่าลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังอยู่บนพื้นที่โล่งอยู่ มันจะทำให้ผมนั้นค่อนข้างได้เปรียบ และสอยศัตรูได้อย่างสบาย ในระหว่างที่ผมลงมาจากการเก็บของนั้น ก็มีศัตรูโผล่มาจากเงามืดเพื่อจะลอยหลังผม แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยิงไม่โดนแถมยังโดนผมยิงซ้ำไปอีก ดูท่าแล้วน่าจะบาดเจ็บสาหัสเลยไม่น้อย แต่ก็ยังไม่ถอย โฮโห จะเข้ามางั้นเหรอ ไม่หนีแต่จะเข้ามาใกล้ดีโอผู้นี้งั้นเหรอก็ตุ้ยไปซะ หลังจากที่ผมได้เก็บศพศัตรูเสร็จแล้วไอเราก็วางแผนที่จะดักรอศัตรูอยู่บ้านเล็ก และในไม่ช้าศัตรูก็ปรากฏ และดูเหมือนว่ากำลังนัวกันอยู่สองคน จังหวะนี้ผมก็เลยขอเข้าไปแจมนิดหน่อย แต่ก็ไม่ทันการละ เพราะศัตรูมีฮาคิสเกตจึงไว้ตัวทัน แล้วอ้อมมายิงผมแทน ผมกับศัตรูได้แลกหมัดกันนิดหน่อย แต่แล้วเวรกรรมก็มาถึง ผมที่เคยไปหลอยหลังคนอื่น ตอนนี้ผมกลับโดนหลอยหลังเองซะงั้น แน่นอนว่าผมไม่ยอมแพ้เพื่อขึ้นไปเป็นราชาที่หนึ่งของแมตช์นี้แล้ว ก็ลงที่เดิมไปเลยสิครับ ผมใช้เวลาฟาร์มเหมือนเดิมทุกอย่างทำเหมือนเดิม จนตอนนี้ผมใช้เนตรสีขาวได้อีกครั้ง จนรับรู้ตำแหน่งของศัตรูเข้ารีบเคลื่อนย้ายตัวเองเข้าไปใกล้ศัตรูให้ได้มากที่สุด
และ
และแล้วในที่สุดศัตรูก็ปรากฏตัว แต่ดูเหมือนว่าศัตรูจะยืนนิ่งอ้อร้ออยู่อย่างนั้น แบบนี้ก็กินฟรีไปเลยสิครับ หลังจากนั้นผมก็มาเก็บของจากซากศพที่เพิ่งสังหารไปเมื่อตะกี้ และในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มนั้น ก็ไม่รู้ว่ามีศัตรูที่ไหนโผล่มา
Surprise motherfucker
ผมไม่รีรอรีบจับปืนขึ้นมายิงศัตรูในทันที น่าสงสารเขาครับ เหมือนลงมาตายเลยแท้ๆจากนั้นผมก็ได้เคลื่อนย้ายตัวเองเข้าไปในวง
หลัง
เพราะในระยะเวลานี้ผู้เล่นเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ด คนเท่านั้น บอกได้เลยว่าการจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งของแมตช์นี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วมาหลบที่บ้านชั้นสองก่อน
ผมได้ขึ้น
เพื่อจะสังเกตการเคลื่อนไหวของศัตรู แต่เหมือนขึ้นไปแล้วก็กลับเจอศัตรูที่นอนเหม่อใจลอยอยู่ตรงนี้ ผมไม่รอช้ารีบควักปืนขึ้นมาเสิร์ฟศัตรูในทันที
แต่ใน
ไม่ช้าวงก็บีบเข้าไปเรื่อยๆ ผมที่อยู่นอกวงอยู่แล้วก็ดันโชคร้ายไปเจอกับศัตรูเข้าอีก ผมจึงต้องรีบจัดการศัตรูที่มันไม่ชอบขวางทางผม และที่ซวยซ้ำซวยซ้อนไปอีกก็ดันมีศัตรูขี่รถโผล่มาจากมิติคู่ขนาน มันจึงทำให้การเคลื่อนย้ายของผมนั้นติดขัดเป็นอย่างมาก ผมได้ดูเชิงกับศัตรูไปสักระยะหนึ่ง แต่ศัตรูกับผมก็ไม่มีใครกล้าเล่นเลย ก่อนที่ผมจะตายวงซะก่อน ผมเลยต้องรีบขโมยรถของศัตรูและรีบชิ่งเข้าวงก่อนดีกว่า ผมได้พักหายใจได้สักพักและได้ใช้เนตรสีขาวเพื่อหาตำแหน่งของศัตรู และดูเหมือนว่าจะมีศัตรูมากกว่าหนึ่งแน่นอน และในไม่นานผมก็เจอกับศัตรูสุดแข็งแกร่งเข้า ผมรู้ในทันทีว่าผมสู้ตัวตัวไม่ได้แน่ ผมก็เลยวิ่งวนอ้อมบ้าน แล้ววิ่งมั่วๆด้วยนะ วิ่งวิ่งไปก่อน เดี๋ยวก็ดีเองการวิ่งมั่วๆของผมนี่แหละ
เล็ก
มันจึงทำให้ผมถอยกลับมาตั้งหลักได้ ผมต้องรีบทำการรักษาตัวเองก่อน แต่ในระหว่างที่ผมกำลังทำการรักษาตัวเองนั้น อยู่ๆก็มีศัตรูโผล่มาอีก และดูเหมือนว่าจะตายสองด้วยแฮะ นี่มันโชคดีสุดๆไปเลยดิ ไม่ต้องออกแรงให้เสี่ยงด้วย แถมยังเข้าใกล้ที่หนึ่งไปอีก มาถึงจุดนี้ได้เพราะโชคช่วยแท้ๆเลย <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะเข้าใกล้ที่หนึ่งมากขึ้นทุกที เหลือเพียงแค่ห้าคนเท่านั้น ผมต้องเอามันมาให้ได้ และเพื่อการนี้แล้วผมเลยใช้วิชานินจาในการสอดแนมศัตรู และเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ทัน ผมเลยเดิมพันด้วยจักระทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้และในไม่ช้าศัตรูก็ปรากฏ
และ
และดูเหมือนว่าผู้เล่นกำลังนัวกันอยู่ เลยไม่ค่อยได้สนใจผมมากนัก ระหว่างนี้วงก็เริ่มบีบเข้าใกล้มาเรื่อยๆ มันยิ่งตอกย้ำผมว่า
ทีหนึ่งใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
ในขณะที่ผมกำลังทำการเคลื่อนย้ายนั้น อยู่ๆผู้เล่นก็เหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นแล้ว บอกได้เลยว่าจังหวะนี้ใจเต้นมาก และในไม่ช้าศัตรูก็เริ่มดันมาเรื่อยๆ หวังจะเด็ดหัวผม ผมก็ดันคืนบ้าง และด้วยความลนของผม ผมก็เลยตั้งไอ้วอลอย่างเดียวเลย บอกเลยว่าลนมากๆจากที่ผมโดนยิงความมั่นใจของผมก็หายไปเลย
หลัง
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และดูเหมือนว่าผมจะเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวเลย ทำได้แค่วิ่งตั้งไอ้วอลอย่างเดียวเพราะนึกอะไรไม่ออก แล้วก็ตุย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย